G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ พบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้นปานระพี เพื่อรู้ทันเทคโนโลยีเตรียมพร้อมก้าวสู่สากลกันนะคะ คุณผู้ชมก็คงได้ติดตามข่าวเรื่องพายุเรื่องน้ำท่วม ระดับน้ำในแม่น้ำ ระดับน้ำในเขื่อนด้วยความเป็นห่วงว่าแถวบ้านเนี่ยจะมีน้ำท่วมหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกทีไรหลาย ๆ พื้นที่ก็ตุ้มๆต่อมๆซึ่งการหาข้อมูลเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ ซึ่งตอนนี้ทำได้ง่ายด้วยเทคโนโลยีค่ะ ถ้าหากต้องการทราบภาพรวมของประเทศไทยว่าปริมาณน้ำฝนเป็นอย่างไร มีน้ำท่วมที่ไหนบ้าง พื้นที่ใดต้องเฝ้าระวัง ระดับน้ำในลำน้ำสูงแค่ไหน ใกล้ล้นตลิ่งกันหรือยัง และน้ำในเขื่อนตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ รวมถึงประกาศเตือนภัยและข้อมูลระบบป้องกันน้ำท่วมรวมไว้ในที่เดียว ก็คลิกไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วอเตอร์ฟอร์ไทย ดอท จีโอ ดอท ที เอช ของสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติได้เลยค่ะ ซึ่งก็มีภาพจาก ซี ซี ที วี ที่ถ่ายทอดภาพระดับน้ำตามลุ่มน้ำหรือว่าตามเขื่อนต่างๆแบบสดๆจากสถานที่จริงด้วย แต่ถ้าจะให้สะดวกขึ้นอีกหน่อยสำหรับผู้ที่มีอุปกรณ์ iOS ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad iPod ก็มีแอปที่ชื่อว่า Water for Thai สะกดว่า Water เลขสี่แล้วก็ไทยเนี่ยนะคะ ข้อมูลเหมือนกัน แต่สะดวกขึ้นบนมือถือด้วยเมนูที่จัดเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ทั้งข้อมูลฝนตกหนัก สถานการณ์น้ำรายวัน สภาพอากาศ ปริมาณน้ำฝน ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ ระดับน้ำในลำน้ำจากกล้อง ซี ซี ที วี น้ำทะเลหนุนสูงประจำวันส่วนพวกข่าวต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง สาม ติดตามเรื่องน้ำเนี่ยนะคะ ติดตามได้จากแอปครอบครัวข่าวค่ะ คราวนี้พอเรามีแหล่งข้อมูลให้ติดตาม ก็พร้อมจะวางแผนรับมือกันอย่างมีความรู้และเข้าใจได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้การหาข้อมูลเรื่องน้ำก็ง่ายขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่หลายคนถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ง่าย แต่ก็ต้องใช้เวลามากเหลือเกิน เคยเป็นไหมคะ เวลาที่มีอีเมลที่มีไฟล์แนบมามากมาย ส่งไฟล์กันมาทางอีเมลสะสมเอาไว้ แล้วก็อยู่ใน mailbox ของเราแล้ววันหนึ่งค่ะ ต้องการหาเอกสารเป็นไฟล์ที่มีข้อความที่เราต้องการอยู่ในไฟล์แนบนั้น แต่ว่าจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะว่าอยู่ในอีเมลไหน สำหรับผู้ใช้ Gmail ปัญหานี้แก้ไม่ยากนะคะ ถ้าคุณต้องการค้นหาไฟล์ที่แนบมากับอีเมลที่มีข้อความบางอย่าง หรือว่ามี keyword ที่เราต้องการอยู่ในนั้น สามารถหาได้เลยค่ะ ผ่านทางช่อง Search ของ Gmail เพียงแค่พิมพ์ hash colon attachment แล้วก็ตามด้วยคำหรือว่า keyword ที่ต้องการค้นหาในเอกสารแนบ ก็จะได้เจออีเมลที่มีไฟล์แนบอันมีข้อความที่คุณต้องการหาอยู่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งฟีเจอร์ Search Inside Attachment นี้เป็นความสามารถในการค้นหาของ Gmail ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ เท่าที่ทดสอบดูเนี่ยก็รองรับการค้นหาข้อความบนจดหมายที่แนบมาเป็นไฟล์ .pdf .doc แล้วก็พวก PowerPoint นะคะ แต่ถ้าหากขั้นตอนเหล่านี้ฟังไม่ทันยังติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ